น้ำยังคงไหลเข้าท่วมภายในสำนักสงฆ์บ้านไร่ตำบลท่าอ่างอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับโดยมีระดับน้ำท่วมสูงประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรและยังคงไหลแรงก็ทำให้พระสงฆ์ไม่สามารถที่จะประกอบกิจของสงฆ์ได้ตามปกติ โดยพื้นที่ของสำนักสงฆ์เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำติดทางน้ำลำพระเพลิงไหลผ่านจึงทำให้ถูกน้ำท่วมแม้ว่าระดับน้ำจะเริ่มลดลงแล้วแต่ยังมีน้ำจากตอนเหนือในอำเภอปักธงชัยที่ไหลลงมาสมทบอย่างต่อเนื่อง
เคยมีน้ำ เรื่อยๆตัวนี้ คือคือพอ
เช่นเดียวกับถนนทางเข้าหมู่บ้านไร่ที่น้ำท่วมระดับสูงนะครับก็ทำให้ชาวบ้านสัญจรไปมาด้วยความยากลำบากบางคนต้องนำภาชนะเช่นกะละมังมาดัดแปลงเพื่อเข้าออกภายในชุมชน ขณะที่ตลอดทั้งวันก็ยังมีเจ้าหน้าที่รวมไปถึงมูลนิธินำสิ่งของอาหารและน้ำดื่มมาแจกจ่ายให้อย่างต่อเนื่องนะครับเช่นเดียวกับบ้านโนนมันเทศตำบลลำมูลอำเภอโนนสูงนะครับน้ำจากลำน้ำมูลไหลเข้าท่วมถนนทางเข้าหมู่บ้านระดับน้ำสูงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรบ้านเรือนประชาชนถูกน้ำท่วมกว่า หนึ่งร้อย หลังคาเรือนเจ้าหน้าที่แจ้งเตือนให้เร่งขนย้ายทรัพย์สินไปไว้ในที่สูงเพราะว่ายังมีน้ำไหลมาเติมอย่างต่อเนื่อง ส่วนระดับน้ำในเขื่อนลำตะคองอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาปริมาณน้ำเกินระดับกักเก็บที่ร้อยละหนึ่งร้อยเก้าของความจุอ่างแต่ว่าเขื่อนยังไม่เปิดประตูระบายน้ำก็ทำให้น้ำนั้นเริ่มเอ่อเข้าท่วมในหมู่บ้านท่างอยตำบลจันทึกอำเภอปากช่องซึ่งชาวบ้านต้องนำสัตว์เลี้ยงเช่นโคกระบือไปบนที่สูงเพราะไม่สามารถเคลื่อนย้ายออกมาได้ โดยเจ้าหน้าที่ได้นำหญ้าแห้งและฟางอัดแท่งจำนวน ยี่สิบ ก้อนไปให้กับเกษตรกรเนื่องจากน้ำไหลเข้าท่วมพื้นที่ปศุสัตว์นะครับจนทำให้สัตว์เลี้ยงนั้นขาดแคลนอาหารครับ